เฮ้ยน้องฟื้นแล้วลูกหมากคนก็เลยดีใจหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนั้นอย่าหลงเชื่อเลยนะอันนั้นนะเพราะว่าผมเข้าไปดูแล้วเขาก็แบบเหมือนชักชวนให้ไปเล่นแบบ
อาๆค่ะ เว็บ
การเว็บพนันใช่ถูกต้องว่าเราได้มีรายได้จากเว็บพนันเพื่อมาจ่ายเงินให้ค่ารักษาพยาบาล
อาๆๆค่ะ อา
ความจริงแล้วก็คือว่า ค่ารักษาพยาบาลตอนนี้ก็คืออยู่ในวงเงินประกันอยู่
อา
ใช่ครับอยู่ในวงเงินประกันแล้วเราก็ต้องเก็บแหละเพราะว่าเดี๋ยวถ้าสิ้นหมดประกัน15 ล้านแล้วเนี่ยก็ต้องดูแลกันเองแล้วตอนนี้
อะฮะก็คือคนเข้าไปกดคลิกดูเยอะแล้วก็เม้นต์เยอะ
ใช่
มากเป็นหมื่นเป็นพัน
ผมยังรู้สึกแบบโหไม่ได้แล้วผมก็เลยได้ออกมาบอกด้วยเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ข่าวจริงนะข่าวปลอม
อือฮึ
วิก็ยังป่วยอยู่ครับยังไม่รู้สึกตัวยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เหมือนเดิมอาการโดยรวมยังทรงๆครับ
อืม ค่ะ
ยังทรงๆยังไม่รู้สึกตัวก็
ช่วงนี้อ้วน
รักษาตามอาการตอนนี้ก็คือ มันอยู่ที่สมองเนาะสมองมันยังไม่ทำงานพูดง่ายๆมันก็ดูแลในเรื่องของสภาพร่างกายอะไรเงี้ยซึ่ง
อือฮึ อือฮึ
ร่างกายก็ยังปกติ
แต่ค่าใช้จ่ายน่าจะเพิ่มอีกเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปกี่ล้านแล้วก่อนหน้านี้ก็ไป10 แล้วไหมครับ
ใช่ น่าจะเกือบ 10 กว่าตอนนี้ก็น่าจะเกือบเต็มแล้วครับเกือบเต็มแล้วใช่
ตอน จะเกือบ แล้วนี่เราวางแผนด้านการเงินเอาไว้ยังไง
ส่วนค่าชดเชยที่ได้มาก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องเอามา จัดสรรแล้วว่าจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ย จะอยู่ห้องแบบไหนเล็กลงไหมอะไรเงี้ยเพื่อที่มันอยู่ได้ระยะยาว